สูตรโกงของคนจีนที่เก่งเรื่องเงิน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 อย่ากินใช้จนเงินหมด ลองนึกภาพดูนะคะ ทุกวันที่เงินเดือนเข้าบัญชี คุณดีใจเหมือนกับถูกหวยเล็กๆเดือนละงวด แต่พอผ่านไปไม่ถึง2อาทิตย์ บัญชีของคุณก็แห้งเหมือนทะเลทราย คุณกลับมาตั้งคำถามเดิมๆว่าเฮ้ย เงินฉันหายไปไหนหมดอีกแล้วเนี่ย เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า ทั้งๆที่คุณก็ทำงานหนักแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่เคยขยับไปไหนเลยแม้แต่ก้าวเดียว ฟังให้ดีนะคะ คนจีนเขาไม่ได้เก่งแค่เรื่องหาเงิน แต่เขาเก่งกว่าตรงนี้ค่ะ ก็คือเขาไม่ได้ใช้เงินแบบคนโง่ เขารู้ว่าเงินเดือนคือรางวัลที่คุณควรเก็บ ไม่ใช่รางวัลที่คุณควรรีบเผา เขามองเงินเดือนเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ต้องเอาไปปลูกให้โต ไม่ใช่ว่าเอาไปกินหมดแล้วก็มานั่งหิวอีกทีเดือนหน้า เขาเข้าใจดีนะคะว่า เงินที่ได้มาง่ายๆ มักจะหายไปง่ายกว่านั้น ถ้าคุณยังใช้เงินแบบไม่คิด ยังใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย ยังมองว่าทำงานคือแค่รอเงินเดือนเข้า คุณก็จะติดอยู่ในวังวนเดิมๆที่ทำงาน ใช้เงินแล้วก็เครียด แล้วก็รอเงินเข้าใหม่ วนอยู่แบบนี้ค่ะ จนหมดแรง หมดไฟ แล้วก็หมดอนาคต แต่คนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ได้ใช้เงินเดือนเพื่อใช้ แต่เขาใช้มันเพื่อต่อยอด เขาเอาเงินไปลงทุน เอาไปทำธุรกิจ เอาไปซื้อความรู้ ซื้อโอกาส เพราะเขารู้นะคะว่าถ้ายังต้องใช้แรงแลกเงินอยู่ทุกเดือน เขาก็จะไม่มีวันหลุดพ้นจากความจน แล้วคุณล่ะคะ จะยอมทำงานเพื่อแลกกับเงินไปวันๆ หรือว่าจะเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองในวันนี้ เพื่อที่จะไม่ต้องทำงานเพื่อเงินไปจนตาย เลิกหลอกตัวเองนะคะว่า เดือนนี้ขอช็อปหน่อยเหนื่อยมาทั้งเดือน เพราะรางวัลที่คุณให้กับตัวเองแบบชั่วคราว มันคือโซ่ที่ล่ามคุณไว้กับชีวิตแบบเดิมๆ จำไว้นะคะว่าเงินเดือนคือเชื้อเพลิง ไม่ใช่ของเล่น คนฉลาดจะใช้มันเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้ไปข้างหน้า แต่คนที่ยังไม่รู้ก็จะเอาเงินไปเผาทิ้งนะคะ แล้วก็มานั่งงงว่าทำไมชีวิตของตัวเองไม่เปลี่ยนไปไหนสักที ข้อ 2 เงินทุกบาทจะต้องออกลูกให้ได้ ลองหลับตานึกภาพตามนะคะ คุณทำงานหนักทั้งเดือน อดนอนจนใต้ตาดำเป็นแพนด้า ต้องทนฝืนยิ้มให้กับลูกค้า ต้องทนฟังเจ้านายบ่น ต้องนั่งรถแน่นๆท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว ทั้งหมดนั้นเพื่อแลกกับเงินก้อนเล็กๆที่เข้าบัญชีทุกสิ้นเดือน แต่คำถามก็คือ คุณทำอะไรกับมันบ้าง เก็บมันไว้นิ่งๆในบัญชีแบบนั้นเหรอคะ ปล่อยให้มันนอนเฉยๆเหมือนกับคนว่างงาน หรือลองถามตัวเองแบบตรงไปตรงมานะคะ เงินที่คุณหามาแบบเหนื่อยแสนเหนื่อย มันช่วยหาเพื่อนกลับมาหาคุณเพิ่มไหมคะ คนจีนเขาจะไม่ปล่อยให้เงินนอนนิ่ง พวกเขาจะปลุกมันขึ้นมาทำงาน ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับ เงิน 100 บาท ไม่ใช่แค่ 100 บาท มันคือทหารตัวเล็กๆที่พร้อมจะออกศึกไปหาเพื่อน และก็ต้องกลับมาพร้อมกับลูกอีก10ตัว เพราะเงินทุกบาทจะต้องทำหน้าที่ขยายพันธุ์ อย่าเป็นแค่คนเก็บเงิน แต่จงเป็นคนที่ใช้เงินให้คุ้มค่า เงินมันไม่งอกเอง ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาไปทำให้มันเติบโต มันก็จะเหี่ยวเฉาอยู่แบบนั้นแหละค่ะ เงินในบัญชีที่ดูเหมือนกับว่าจะปลอดภัย จริงๆแล้วมันกำลังค่อยๆตายลงทุกวัน จากค่าเงินที่ลดลง จากโอกาสที่พลาดไป และก็จากความไม่รู้ของคุณเอง คนฉลาดจะมองว่าเงินเป็นแรงงาน จะไม่เอามาโชว์ยอดบัญชี แต่จะโยนมันเข้าเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดหุ้น ทั้งในทางธุรกิจ ทั้งทรัพย์สินที่โตตามเวลา เพราะว่าเขาไม่อยากจะตื่นมาทำงานทุกวัน เขาอยากจะให้เงินตื่นมาทำงานให้กับเขาต่างหาก คุณจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าเงินในบัญชีของคุณสามารถสร้างเงินเพิ่มให้กับคุณได้ทุกเดือน แม้ว่าคุณจะไม่ต้องขยับตัวแม้แต่นิดเดียว อย่าให้ตัวเองหมดแรงก่อนที่เงินจะเริ่มทำงาน เพราะถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อยแล้ว แต่เงินก็ยังอยู่เฉยๆ นั่นแปลว่าคุณกำลังมีลูกที่ไม่ได้ช่วยหาเงินเข้าบ้าน จำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ เงินที่ดีต้องขยันเหมือนคุณ และก็โตขึ้นทุกเดือน เพราะคุณไม่ใช่เครื่องผลิตเงิน คุณเป็นแค่มนุษย์ที่ควรมีชีวิต ให้เงินทำหน้าที่แทนคุณ ไม่ใช่ให้คุณทำหน้าที่แทนมันไปตลอดชีวิต แล้วก็อย่าลืมว่าในโลกของคนที่ประสบความสำเร็จ เงินที่นอนนิ่งเท่ากับโอกาสที่ถูกทิ้งไปอย่างโง่เง่า ข้อ 3 ประหยัดไม่ใช่ขี้เหนียว แต่เพื่อที่จะรวยให้ได้ เคยไหมคะที่เวลาที่เห็นใครแต่งตัวเรียบๆ ใส่นาฬิกาธรรมดา ขี่มอไซค์เก่าๆ หรือว่าถือกระเป๋าผ้าธรรมดา คุณอาจจะเผลอคิดในใจว่าคงไม่มีเงินหรอกคนนี้ แต่คุณรู้ไหมคะ คนแบบนั้นแหละ บางทีเขาอาจจะถือหุ้นมูลค่าหลายสิบล้าน มีกำไรจากทรัพย์สินมากกว่าคนที่ขับรถหรูหลายเท่า เพราะเขาเข้าใจความจริงหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ก็คือภาพลักษณ์ไม่ใช่ทรัพย์สินนะคะ สิ่งที่ดูรวยไม่ได้ทำให้คุณรวย หลายคนใช้เงินเพื่อให้คนอื่นมองว่าตัวเองดูดี แต่สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านไปนอนกุมขมับกับยอดบัตรเครดิต คุณอาจจะใส่เสื้อผ้าราคาแพง แต่คุณไม่มีอิสรภาพ คุณอาจจะโพสต์ภาพกาแฟแก้วหรูลงโซเชียล แต่ในความจริง คุณกำลังกินอนาคตของตัวเอง คนจีนหลายคนไม่ใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่เพราะว่าเขาขี้เหนียวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าเงินทุกบาทที่ไม่ได้ใช้ คือโอกาสในการเติบโตในอนาคต เขาเลือกที่จะอดในวันนี้เพื่อรวยในวันหน้า ไม่ใช่รวยให้ใครเห็น แต่รวยให้ตัวเองอยู่ได้ ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องวิ่งหาเงินทุกเดือน เพราะเขาเอาเงินไปซื้ออิสรภาพ ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อภาพลวงตา คุณอาจจะเคยพูดว่าเงินเดือนแค่นี้จะเก็บยังไง แต่จริงๆแล้วค่ะปัญหาไม่ใช่คุณได้เงินน้อย แต่ก็คือคุณใช้เงินเกินความจำเป็น ใช้เพื่อให้คนอื่นชื่นชม ทั้งที่คนเหล่านั้น เขาไม่ได้มาแบ่งจ่ายหนี้ให้คุณสักบาท อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าการประหยัดคือความขัดสน คนที่ประหยัดคือคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเองได้ เขาไม่ได้ถูกเงินลากไปใช้ แต่เขาเป็นคนกำหนดว่าเงินจะไปที่ไหน และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบนั้น ก็จงกล้าไม่ซื้อในวันที่ทุกคนซื้อ จงกล้าไม่โชว์ในวันที่ทุกคนโชว์ แล้ววันหนึ่งคุณจะรวยโดยที่ไม่ต้องบอกใคร จำไว้นะคะว่าเงินที่คุณไม่ได้ใช้ คือเงินที่คุณยังมีโอกาสจะงอกเงย และความรวยที่แท้จริงไม่ใช่การมีของเยอะ แต่มันคืออิสระที่จะไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป ข้อ 4 มองหาช่องทางเพิ่มรายได้ตลอดเวลา คุณเคยเหนื่อยแบบนี้ไหมคะที่ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำแต่เงินก็ยังไม่พอใช้ อยากจะพักก็พักไม่ได้ อยากจะลาไปเที่ยวก็รู้สึกผิด เพราะแค่หยุดวันเดียวรายได้ก็ต้องหยุดตาม และนี่แหละค่ะ คือกับดักชีวิตของคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ หลายคนคิดว่าแค่มีงานประจำก็ดีแล้ว แต่คุณรู้ไหมคะว่างานประจำที่คุณทำอยู่ มันคือรายได้เส้นเดียว ถ้าเส้นนั้นขาดชีวิตของคุณก็จบ ในขณะที่คุณยังดีใจที่มีเงินเดือนใช้ คนจีนเขากำลังหาวิธีที่มีเงินเดือนจากหลายทาง ในหัวของเขาไม่มีคำว่าพอ มีแต่คำถามที่ว่าฉันจะหาเงินจากทางอื่นได้อีกจากที่ไหน เขาไม่ได้หยุดแค่เงินจากงาน แต่เขาทำให้เงินไหลเข้ามาจากหลากหลายทางพร้อมกัน กลางวันอาจจะทำงานหลัก ส่วนกลางคืนก็อาจจะแพ็คขายของออนไลน์ เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเปิดห้องให้เช่า หรือว่าเอาเงินไปลงทุนแล้วก็กินเงินปันผลทุกไตรมาส เขาไม่ได้ขี้เหนียว แต่เขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าเงินที่มั่นคงที่สุด คือเงินที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้านาย และเงินที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือเงินที่คุณสร้างเองได้หลายทางโดยที่ไม่ต้องง้อใคร อย่าหลงไปกับคำว่าสบายพอแล้ว อย่าปล่อยให้ความมั่นคงปลอมๆมาหลอกคุณ วันนี้อาจจะมีเงินเข้าอยู่ แต่คุณแน่ใจไหมคะว่าจะยังมีเงินเข้าทุกเดือน ถ้าวันหนึ่งคุณล้ม ถ้าเจ้านายเปลี่ยนใจ ถ้าเศรษฐกิจเปลี่ยนทิศ หรือถ้าเกิดว่าบริษัทต้องตัดงบจบสัญญา คนรวยไม่เคยมีแค่แผน A แต่เขามีทั้งแผน B C D ไปจนไม่รู้จบค่ะ เพราะเขารู้ว่าความรอดของเขาไม่ได้อยู่ที่เงินเดือน แต่อยู่ที่แนวคิด เขาใช้เวลาคิดว่าวันนี้จะสร้างอะไรเพิ่มดี ไม่ใช่แค่จะรอดถึงสิ้นเดือนได้ไหม และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ คนรวยไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดีนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่ยอมมีรายได้แค่ทางเดียว วันนี้คุณจะยังนั่งรอเงินเดือนเข้าบัญชีทุกเดือน แล้วหวังว่ามันจะพอไปทั้งชีวิต หรือคุณจะเริ่มคิดว่าเงินอีกก้อนต่อไปจะหาเพิ่มจากตรงไหนดีจำไว้นะคะว่าคนธรรมดาทำงานเพื่อเงินทางเดียว แต่คนฉลาดจะให้เงินไหลเข้ามาทุกช่องทางเหมือนกับน้ำที่ไม่มีวันแห้ง และคนแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะรวยขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ต้องทำงานหนักตลอดชีวิต ข้อ 5 ให้เงินทำงานมากกว่าตัวเอง คุณเคยเหนื่อยแบบที่ไม่รู้ว่าทำไปทำไมไหมคะ ต้องตื่นเช้ารีบไปทำงาน กลับบ้านก็ค่ำเหนื่อยแทบตาย แล้วเงินที่ได้ก็แค่พอประทังชีวิต ไม่เหลือเก็บ ไม่เหลือที่จะไปสานต่อความฝัน คุณกำลังเป็นหนึ่งในคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ค่ะ ที่ทำงานเพื่อแลกเงิน แล้วก็ใช้เงินไปจนหมดในแต่ละเดือนโดยที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย แต่นี่คือสิ่งที่คนรวยโดยเฉพาะคนจีนเขาเข้าใจเกมการเงินนะคะ เขาคิดต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะเขารู้ว่าถ้าใช้ชีวิตแบบเอาแรงไปแลกกับเงินตลอดไป คุณก็จะไม่มีวันได้หยุดพัก ไม่มีวันที่จะรวย และก็ไม่มีวันที่จะเป็นอิสระ คนที่ฉลาดทางการเงินไม่ได้เหนื่อยเพื่อเงิน แต่เขาจะทำให้เงินเหนื่อยแทนเขาต่างหาก เขาอาจจะเหนื่อยแค่ช่วงแรก แต่เขาจะเอาเงินก้อนแรก ก้อนที่2 ก้อนที่3 ไปโยนลงในธุรกิจ ในหุ้น หรือว่าในอสังหา ปล่อยให้เงินก้อนนั้นวิ่งหากำไรให้เขาทุกวัน แม้ว่าตัวเขาจะนั่งเฉยๆอยู่ในบ้านก็ตาม นี่แหละค่ะความลับที่คนรวยไม่ค่อยพูด เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหาเงิน แต่มันคือการวางหมากอย่างชาญฉลาด เปลี่ยนเงินที่หามาได้ให้กลายเป็นลูกน้อง ให้มันทำงานหนักแทนตัวคุณ เพื่อให้คุณมีอิสระทางเวลา มีชีวิตที่ไม่ต้องวิ่งตลอดเวลา ลองถามตัวเองดูนะคะ ทุกวันนี้คุณตื่นเช้าไปทำงานเพื่อหาเงิน หรือว่าคุณกำลังวางแผนให้เงินตื่นมาทำงานแทนคุณ ถ้าทุกบาทที่คุณมียังนอนนิ่งๆอยู่ในบัญชี ก็แปลว่าคุณยังไม่ได้ใช้มันให้มันทำหน้าที่ คุณกำลังปล่อยทหารที่มีอยู่ให้หลับไหลอยู่ในค่าย ทั้งที่จริงๆแล้ว มันควรที่จะออกไปรบ ออกไปหาค่าตอบแทนแล้วก็กลับมาพร้อมกับชัยชนะ จงอย่ารอให้แก่ก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องการลงทุน อย่ารอให้ไม่มีแรงแล้วค่อยพูดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะให้เงินทำงานแทน เพราะตอนนั้นมันก็สายไปแล้วนะคะ คุณจะต้องเริ่มวันนี้ค่ะ ตอนที่ยังมีแรง ยังมีไฟ และก็ยังมีโอกาส เริ่มจากเล็กๆก็ได้ แต่เริ่มให้เร็วที่สุด เพราะในทุกวันที่เงินของคุณยังไม่ได้ทำงาน คืออีกหนึ่งวันที่คุณต้องทำงานหนักด้วยตัวเองจำไว้นะคะว่าคนที่ทำงานหาเงินตลอดชีวิต คือคนที่ไม่เคยใช้เงินที่ทำงานเลยแม้แต่ครั้งเดียว และคนที่เข้าใจเกมการเงิน จะไม่มีวันยอมให้ตัวเองเป็นแค่แรงงาน เขาจะเป็นเจ้าของเงิน และก็จะให้เงินทำงานแทนเขาไปตลอดชีวิต ข้อ 6 มองการไกลเห็นกำไรในอนาคต เคยไหมคะที่คุณรู้สึกว่าตัวเองทำงานมาหลายปี แต่ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม ยังวิ่งวนอยู่กับค่าเช่าห้อง ค่าผ่อนของสารพัดอย่าง ค่ากาแฟ ค่าบัตรเครดิต ทั้งๆที่คุณยังไม่เคยหยุดทำงานแม้แต่วันเดียว แล้วลองหันไปมองอีกคนนึงนะคะ บางคนเหมือนจะขาดทุน เหมือนจะลงทุนอะไรไปแบบไม่เห็นกำไร แต่เวลาผ่านไป 5 ปี 10 ปี อยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมาเป็นเศรษฐี ทำไมเขาถึงโตในขณะที่คุณยังอยู่ที่จุดเริ่มต้น คำตอบก็คือวิธีคิดที่แตกต่างกันนั่นเอง คนหนึ่งคิดสั้น แต่อีกคนคิดไกล คนหนึ่งอยากจะได้ตอนนี้ แต่อีกคนลงทุนเพื่อให้ได้ตลอดชีวิต คนจีนที่รวยจริงเขาไม่ได้ตื่นเต้นกับกำไรในวันนี้นะคะ เขาไม่ได้สะดุ้งกับการขาดทุนแค่ชั่วคราว เพราะเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขในเดือนนี้ เขามองว่าวันนี้ที่เสียไปมันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกงามในอีก 10 ปีข้างหน้า เขาเปิดร้านแล้วเจ๊งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาได้บทเรียนที่ไม่มีในห้องเรียนที่ไหนสอน เขาลงทุนแล้วขาดทุนก็ไม่ได้ร้องไห้ เพราะเขาเห็นโอกาสในขณะที่คนอื่นเห็นแค่ความกลัว พวกเขาเข้าใจคำหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้าใจนั่นก็คือรวยช้าดีกว่าจนเร็ว คุณอาจจะกำลังเสพติดผลลัพธ์แบบทันใจ คุณอยากจะโพสต์ความสำเร็จ อยากจะได้เงินทันที อยากจะเริ่มอะไรที่เห็นผลลัพธ์ใน 7 วัน แต่โลกแห่งความจริงไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะคะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงจะต้องใช้เวลา จะต้องทน จะต้องรอ จะต้องวางแผน และก็ต้องเสียสละบางอย่างในวันนี้ เพื่อให้ได้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า คนจีนเขาเก่งตรงที่เขารู้ว่ากำไรที่ดีที่สุด มักจะไม่ได้มาทันที แต่จะมาในวันที่คุณยังอยู่ในเกม ในขณะที่คนอื่นเลิกไปหมดแล้ว เขาไม่ได้มองว่าเวลาเป็นต้นทุน แต่เขามองว่าเวลาคืออาวุธลับ เขาใช้เวลาให้เป็นสะพาน เชื่อมระหว่างความฝันกับความเป็นจริง เขาอดที่จะใช้ อดโชว์ อดสนุกบ้างก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันจะแลกกับอนาคตที่มั่นคง เขาใจเย็นพอที่จะรอให้ต้นไม้เติบโต ไม่เหมือนกับบางคนที่เอาเมล็ดพันธุ์ไปต้มกินแล้วก็บ่นว่าทำไมไม่มีป่าแล้ววันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบหวังผลระยะสั้นหรือว่าคุณกำลังวางรากฐานให้ตัวเองในอีก10ปีข้างหน้าถ้าคำตอบคือแบบแรกขอให้คุณหยุดก่อนนะคะแล้วก็กลับมาทบทวนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันกำลังสร้างอนาคตหรือว่ามันกำลังเผาอนาคตทิ้งจำไว้เลยนะคะว่าโอกาสมักจะมาก่อนเงินและกำไรมหาศาลก็มักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำใครที่มองการไกลคนนั้นก็จะรวยได้นานแต่ใครที่คิดสั้นก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกข้อ7เขารู้ว่าความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีวันหายลองนึกภาพดูนะคะคุณมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งในบัญชีวันดีคืนดีคุณก็ถูกหลอกธุรกิจเจ๊งหรือว่าเศรษฐกิจพังเงินก้อนนั้นก็หายไปในพริบตาแล้วคุณจะเหลืออะไรคะถ้าคุณไม่ได้มีความรู้เลยคุณก็จะต้องเริ่มจากศูนย์แบบงงๆแบบเจ็บๆแล้วก็โทษโชคชะตาแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยเรียนรู้เคยอ่านเคยพัฒนาคุณก็เริ่มใหม่ได้เร็วกว่าทุกคนแล้วก็ไม่มีใครเอาสิ่งนั้นไปจากคุณได้นี่คือสิ่งที่คนจีนเรียนรู้ตั้งแต่ยังไม่รวยเขารู้ว่าเงินอาจจะหายได้แต่สมองกับทักษะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเขายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อหนังสือดีๆยอมเสียเวลาเข้าเวิร์กช็อปยอมใช้เวลาอ่านหนังสือตอนที่คนอื่นดูหนังดูซีรีส์เพราะเขาเชื่อนะคะว่าความรู้ที่ลงทุนในวันนี้ก็จะกลายเป็นเงินในวันข้างหน้าความรู้ไม่เคยโกงคุณความรู้ไม่ล้มละลายมันไม่ใช่ทรัพย์สินที่แบงก์จะยึดได้มันไม่เหมือนกับกระเป๋าแบรนด์เนมที่ราคาตกมันคือเครื่องมือเดียวที่สร้างใหม่ได้ทุกครั้งที่ชีวิตล้มและความรู้ที่คนจีนให้ค่ามากที่สุดไม่ใช่แค่ความรู้ในห้องเรียนแต่คือความรู้จากคนจริงจากสนามจริงจากประสบการณ์จริงเขาจึงให้ความสำคัญกับเครือข่ายมากค่ะเพราะเขารู้ว่าคนที่มีความรู้เยอะไม่ได้เก่งเท่ากับคนที่รู้จักคนเก่งเยอะโลกมันเปลี่ยนทุกวันเลยนะคะอาชีพบางอย่างก็หายไปภายใน5ปีเทคโนโลยีบางอย่างก็ทำให้บริษัทใหญ่ล้มลงในชั่วข้ามคืนแต่คนที่รอดได้คือคนที่เรียนรู้ไวกว่าเดิมไม่ใช่คนที่ท่องจำเก่งแต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วคุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่คุณจะต้องรู้ว่าจะไปเรียนรู้จากที่ไหนและก็กล้าที่จะเริ่มเรียนแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเพราะคนที่คิดว่ารู้พอแล้วคือคนที่กำลังจะตกยุคแต่คนที่กำลังหิวความรู้อยู่ตลอดเวลาคือคนที่ไม่มีวันจนถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงินมากพอนะคะจงเริ่มลงทุนกับความรู้อย่าเพิ่งซื้อของแพงอย่าเพิ่งแต่งบ้านหรูหราอย่าเพิ่งตามกระแสแต่จงซื้อหนังสือดีๆซื้อคอร์สดีๆแล้วก็ซื้อเวลาให้ตัวเองได้เรียนรู้เพราะว่าความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้และในวันที่โลกโหดร้ายกับคุณมันก็จะเป็นเพื่อนแท้ที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะเงินที่หายไปกลับมาได้ถ้าเกิดว่าคุณมีสมองที่แข็งแรงและก็ไม่มีอาวุธไหนที่จะคมไปมากกว่าคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาข้อ 8 อย่าเพิ่งซื้อแบรนด์เนมหรูถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองคุณเคยไหมคะอยากจะได้ของแพงเพราะคนอื่นก็มีอยากจะถือกระเป๋าแบรนด์เนมเพราะมันดูมีคลาสอยากจะใส่นาฬิกาหรูๆเพราะคิดว่ามันทำให้เราดูมีค่าแต่คุณเคยถามตัวเองไหมคะของที่คุณใส่มันเพิ่มมูลค่าให้คุณหรือแค่มันเพิ่มยอดขายให้กับเจ้าของแบรนด์ในทุกวันที่คุณกำลังทำงานหนักเพื่อซื้อของของคนอื่นทั้งๆที่ชื่อของคุณ ยังไม่มีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำคนจีนบางคนใส่เสื้อยืดธรรมดารองเท้าแตะก็ไม่ได้มีโลโก้อะไรแต่หลังบ้านเขามีธุรกิจที่ปั่นยอดขายวันละหลายแสนเพราะเขาเข้าใจว่าของแพงไม่ได้ทำให้คุณรวยแต่การเป็นเจ้าของต่างหากที่ทำให้คุณรวยขึ้นจริงๆเขาไม่ได้เอาเงินไปซื้อภาพแต่เขาเอาเงินไปซื้อเครื่องจักรทำเงินเขาไม่ได้สนว่าใครจะมองว่าเขาดูดีหรือว่าไม่เขาสนแค่ว่าเงินของเขาโตขึ้นทุกวันหรือเปล่าในขณะที่คุณกำลังตั้งเป้าว่าอยากได้กระเป๋าชาแนลเขาก็กำลังสร้างธุรกิจเล็กๆที่คนอื่นจะต้องจ่ายเงินซื้อเขาไม่ได้วิ่งตามของหรูนะคะเขาแค่อยากจะเป็นคนที่สร้างของที่คนอยากได้แล้วคุณล่ะคะคุณอยากจะเป็นคนที่ถือแบรนด์เนมหรือว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์คุณอยากจะเป็นผู้บริโภคตลอดไปหรือคุณอยากจะยกระดับเป็นผู้ผลิตฟังให้ดีนะคะของที่คุณใส่ไม่ได้บอกว่าคุณมีเงินเท่าไหร่แต่มันบอกว่าคุณเอาเงินไปไว้ที่ไหนถ้าเงินของคุณอยู่บนร่างกายแต่ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าลงทุนคุณก็แค่คนสวยที่ดูแพงที่กำลังผ่อนหนี้แบรนด์เนมทุกเดือนคนจีนบางคนเขารวยเงียบไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอวดไม่ต้องให้ใครรู้แต่เงินเขาโตทุกวันเพราะว่าเขาเอาเงินทุกบาทไปปั้นธุรกิจไปซื้อสต็อกไปสร้างระบบเขารู้ว่าภาพลักษณ์สามารถสร้างได้ในภายหลังแต่ทรัพย์สินต้องรีบสร้างในตอนที่ยังมีแรงจำไว้นะคะว่าอย่าเพิ่งรีบเป็นลูกค้าของคนอื่นถ้าคุณยังไม่เคยเป็นเจ้าของอะไรของตัวเองหยุดเอาเงินไปสร้างภาพแล้วก็หันกลับมาเอาเงินมาสร้างฐานไม่ว่าจะเป็นฐานชีวิตฐานธุรกิจหรือว่าฐานความมั่นคงเพราะในวันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าเสื้อผ้าธรรมดาที่ใส่ในวันที่คุณยังสร้างตัวมันน่าภูมิใจมากกว่ากระเป๋าแพงๆที่ต้องผ่อนไปตลอดทั้งชีวิตเพื่อให้คนอื่นคิดว่าคุณรวยทั้งที่จริงๆแล้วนะคะคุณกำลังยากจนลงโดยที่ไม่รู้ตัวข้อ 9 ซื้อของให้คิดถึงคุณค่าไม่ใช่ราคาคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะเจอของลดราคาแล้วหัวใจเต้นแรงมากชอบบอกว่าของมันต้องมีทั้งที่ไม่ได้ใช้เลยสุดท้ายบ้านก็เต็มไปด้วยของถูกแต่ชีวิตกลับไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนี่แหละค่ะพฤติกรรมที่คนส่วนใหญ่ติดกับดักเราซื้อของเพราะว่ามันถูกไม่ใช่เพราะว่ามันจำเป็นเราใช้เงินไปกับสิ่งที่ล่อตามากกว่าสิ่งที่เติมเต็มชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยสังเกตคนจีนนะคะเขาไม่ได้สนว่าของถูกหรือว่าของแพงเขาสนแต่ว่าของชิ้นนั้นให้คุณค่ากลับมาได้เท่าไหร่เขายอมซื้อคอมดีๆซื้อเครื่องแพงๆเพราะเขารู้ว่าถ้ามันช่วยให้เขาสามารถทำงานได้ไวขึ้น2เท่านั่นคือเวลาที่ได้คืนมาและก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นแบบที่ไม่มีใครเห็นเขายอมจ่ายค่าเรียนออนไลน์แพงๆเพราะว่าเขารู้ว่าความรู้ที่ได้จะกลายเป็นเงินล้านในอนาคตไม่ใช่แค่ราคาคอร์สแต่คืออนาคตใหม่ที่ได้กลับมาเขาไม่ได้ซื้อของเพราะว่ามันน่ารักเขาซื้อเพราะว่ามันจำเป็นและพอของชิ้นนั้นหมดคุณค่าเขาก็ไม่ยึดติดซึ่งต่างจากบางคนที่ยังเก็บกล่องรองเท้าแบรนด์เนมเอาไว้โชว์ทั้งที่ชีวิตจริงกำลังผ่อนค่าบัตรเครดิตอยู่อยากจะให้คุณลองกลับไปมองในทุกของในบ้านนะคะแล้วถามตัวเองว่าของชิ้นนี้เคยสร้างรายได้ให้กับฉันไหม ของชิ้นนี้เคยช่วยประหยัดเวลาของฉันได้บ้างหรือเปล่า ของชิ้นนี้เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตหรือว่าแค่ทำให้รู้สึกดีขึ้นตอนที่ซื้อ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่รวยขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่คนที่ซื้อของได้เยอะที่สุด แต่คือคนที่ซื้อของเป็นมากที่สุด จำไว้นะคะว่าของถูกที่ไม่ได้มีประโยชน์ คือของที่แพงที่สุด แต่ของแพงที่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต คือของที่คุ้มค่าที่สุด จงอย่ากลัวของแพง แต่จงกลัวของที่ทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ เพราะในโลกของคนที่ฉลาดทางการเงิน ราคามันคือแค่ตัวเลข แต่คุณค่าคือสิ่งที่วัดได้จริงว่า คุณจะรวยขึ้นหรือว่าจนลง ข้อ 10 เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อโชว์ แต่เขาใช้ชีวิตเพื่อเติบโต ในทุกวันนี้ค่ะ คุณใช้ชีวิตเพื่อเติบโต หรือคุณแค่ใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นคิดว่าคุณเติบโต เราอยู่ในยุคที่คนรีบอวดก่อนที่จะสำเร็จ รีบโชว์ก่อนที่จะมั่นคง รีบโพสต์ก่อนที่จะสร้างจริง คนที่มีรายได้หลักหมื่น แต่รีบใช้เหมือนมีหลักแสน เพื่อให้คนอื่นมองว่าคุณดูดีมีระดับ ทั้งที่ลึกๆ คุณเองก็ยังเครียดกับหนี้บัตรเครดิต มีคนจำนวนมากใช้เวลาแต่งรูปมากกว่าพัฒนาทักษะ ใช้เวลาในการวางแผนซื้อของแบรนด์เนมมากกว่าวางแผนทางการเงิน พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเติบโต แต่ใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาเติบโต ในขณะที่คุณกำลังรีบโพสต์ว่าได้กินอะไรบ้าง บางคนเห็นเงียบๆนะคะ ไม่ได้โพสต์อะไร แต่ซื้อกิจการร้านอาหารนั้นไปเรียบร้อยแล้ว คุณมัวแต่โชว์ไลฟ์สไตล์ ส่วนเขาโฟกัสกับการสร้างชีวิตจริง คนจีนที่เขารวยจริง เขาไม่ได้สนว่าจะมีคนมากดไลค์กี่คน เขาสนแค่ว่าเงินทำงานให้เขาได้หรือยัง แบรนด์ของเขาเติบโตแค่ไหน ธุรกิจของเขาไปถึงเป้าหมายหรือยัง เขาเข้าใจสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ก็คือคนที่มัวแต่โชว์จะไม่มีเวลาโต เพราะเวลาทุกนาทีที่คุณเอาไปอวด คือเวลาที่คนอื่นเอาไปลุย และเขาก็จะนำหน้าคุณไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องประกาศอะไรเลย บ้านของคนจีนบางคนเงียบมากนะคะ ไม่ได้มีเสียงรถหรู ไม่ได้มีเสียงเปิดแชมเปญ แต่เสียงในบัญชีของเขาดังเปรี้ยงปร้าง เพราะเงินเข้าแบบเงียบๆ ในขณะที่คนอื่นเสียงดัง แต่เงินในบัญชีเงียบเหมือนป่าช้า พวกเขาไม่จำเป็นต้องอวด เพราะเขาไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร เขารู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ต้องโชว์ แต่มันรู้สึกได้ในทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องมีคนมากดไลค์ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินมากพอนะคะ ที่จะกดสั่งซื้อทุกอย่างที่คุณต้องการ ฉะนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจว่า คนที่รวยจริงไม่ค่อยพูด คนที่กำลังพัฒนาไม่ค่อยโชว์ แต่คนที่ยังไม่สำเร็จมักจะเสียงดังที่สุดในห้อง ถ้าคุณอยากจะเติบโตจริงๆ อย่าเสียเวลาไปพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่ได้ช่วยให้คุณโต จงใช้พลังทั้งหมดโฟกัสกับตัวเอง วางแผนพัฒนาและก็ลงมือทำ แล้วก็ปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทนคุณ ข้อ 11 ทำงานทุกอย่างให้มีส่วนแบ่ง ลองนึกภาพดูนะคะ คุณทำงานมา 5 ปี 10 ปี ทำงานเก่ง ทำงานดี ทำงานไว แต่พอถึงสิ้นเดือนก็ได้เงินเท่าเดิม ทำดีแค่ไหนก็ได้แค่ค่าแรง พอถึงสิ้นปี คุณก็ยังต้องเริ่มใหม่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรโต ไม่มีอะไรสะสม เหมือนกับคนที่ปั่นจักรยานอยู่กับที่ เหงื่อท่วมตัวแต่ก็ไม่ได้ไปไหนเลย นี่แหละค่ะชีวิตของคนที่ทำงานเก่ง แต่ก็คิดไม่เป็น เพราะมัวแต่แลกแรงกับเงิน โดยลืมไปว่าคนที่รวย เขาไม่ได้รวยจากค่าแรง แต่เขารวยจากส่วนแบ่งที่เติบโตได้เรื่อยๆ แม้ว่าเขาจะหยุดทำงานแล้วก็ตาม มีคนจีนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่เขาเริ่มจากการเป็นลูกจ้างธรรมดา แต่เขาก็จะไม่ยอมอยู่แบบนั้นไปตลอดชีวิต เขาจะหาทางเปลี่ยนค่าแรงให้กลายเป็นหุ้น หาทางเปลี่ยนเวลาที่เสียไปให้กลายเป็นผลประโยชน์ในระยะยาว ถ้าเขาช่วยเพื่อนเปิดร้าน เขาจะไม่เอาแค่เงินเดือน 500 บาทต่อวัน แต่เขาจะขอเป็นหุ้นส่วน 10% เพราะเขารู้ว่ารายได้จบได้ แต่ส่วนแบ่งจะโตต่อได้ คุณทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 30,000 แต่เขาจะขอแค่ถือหุ้น 10% ในร้านที่โตขึ้นในทุกปี อีกไม่กี่ปีเขาก็ไม่ต้องทำงานแล้วค่ะ แต่รายได้ก็จะยังวิ่งเข้าทุกเดือน ความคิดแบบนี้คือความคิดของเจ้าของ ไม่ใช่ลูกจ้างตลอดชีวิต ไม่ใช่คนที่แค่ขยัน แต่คือคนที่วางเกม เพราะคนขยันมีเป็นล้านเลยค่ะ แต่คนที่ขยันแล้ววางหมากเป็น มีแค่ไม่กี่คน ลองย้อนกลับมาถามตัวเองดูนะคะว่า ทุกงานที่คุณทำ คุณมีส่วนแบ่งในอนาคตหรือยัง หรือคุณแค่ได้ค่าจ้าง แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นโตจากความเหนื่อยของคุณ ถ้าคุณยังทำงานแบบไม่มีส่วนแบ่ง คุณกำลังสร้างความรวยให้คนอื่น โดยที่ตัวเองไม่มีอะไรเหลือในระยะยาวเลย จงอย่ารอให้เหนื่อยจนหมดแรงแล้วเพิ่งคิดว่าเงินมันไม่พอ เพราะความจริงก็คือ คุณไม่ได้คิดถึงอนาคตเลยตั้งแต่แรก คุณทำแค่ให้ได้เงินเดือนในตอนนี้ แต่คุณไม่เคยคิดเลยว่าจะทำยังไงให้ได้เงิน แม้ในวันที่ไม่ต้องทำงานอีกต่อไปจำไว้เลยนะคะว่าชีวิตที่มีแต่ค่าแรงเท่ากับชีวิตที่วนลูป แต่ชีวิตที่มีส่วนแบ่งเท่ากับชีวิตที่ค่อยๆเติบโตโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากจะรวย อย่าแค่ทำงานให้ดี แต่จงทำงานให้มีสิทธิ์ มีส่วนร่วม มีหุ้น มีรายได้ในระยะยาว และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะไม่ใช่แค่คนที่ทำงานเก่ง แต่คุณจะกลายเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ข้อ 12 อย่าหยุดแค่กำไรเงิน แต่จะต้องมีกำไรคนด้วยนะคะ เราโตมากับความเชื่อที่ว่าจะทำธุรกิจจะต้องได้กำไร ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง แต่คนส่วนใหญ่กลับคิดถึงแค่กำไรที่เป็นเงิน ในขณะที่คนจีนเขามองลึกกว่านั้นหลายชั้น เพราะเขารู้ว่ากำไรที่ทำให้ชีวิตมั่นคงที่สุด ไม่ใช่แค่เงินสด แต่คือคนนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ เงินหายก็สามารถหาใหม่ได้ แต่คนดีๆที่ไว้ใจได้ ซื่อสัตย์ เข้าใจและก็พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วก็อย่าให้เขาหลุดมือไปได้เด็ดขาด คนจีนจะเก่งเรื่องการเก็บคนไม่ใช่แค่เก็บลูกค้าเท่านั้น แต่เก็บเพื่อนร่วมทาง เก็บคู่ค้า เก็บเครือข่าย เขารู้นะคะว่าธุรกิจจะอยู่รอดได้ ไม่ใช่เพราะว่าเก่งคนเดียว แต่เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยคนที่เก่งและก็จริงใจ และนั่นจะต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะ ไม่ใช่แค่หามาใช้แล้วก็ทิ้ง บางดีลอาจจะไม่ได้เงินในวันนี้ บางการช่วยเหลืออาจจะไม่ได้มีกำไรในทันที แต่เขายอมให้เพราะว่าเขามองระยะยาว เขาไม่ได้มองแค่ยอดขาย เขามองว่าคนนี้ถ้าเกิดว่าเก็บไว้นะคะ วันหนึ่งอาจจะกลายเป็นพันธมิตรที่พารวยได้ และคุณรู้อะไรไหมคะ นักธุรกิจจีนหลายคนไม่ได้รวยเพราะว่าฉลาดกว่า แต่รวยเพราะว่าเขา มีคนอยู่ข้างๆที่ไม่เคยทิ้งเขาเลย เวลาที่เขาล้มมีคนพยุง เวลาที่ขาดทุน มีคนช่วยไถ่ เพราะว่าเขาไม่เคยเอาเปรียบใคร และเขาก็ให้เกียรติความสัมพันธ์ยิ่งกว่าเงินชั่วคราว แต่ตรงกันข้ามค่ะ คนบางคนรวยเร็ว แต่ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย เพราะว่าเอาเปรียบทุกทาง กดราคาทุกอย่าง เห็นทุกอย่างเป็นแค่เครื่องมือ และสุดท้าย เมื่อหมดประโยชน์ก็กลายเป็นคนที่ไม่มีใครเหลียวแล คุณอยากจะรวยแบบนั้นเหรอคะ เพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจว่า อย่ามองทุกความสัมพันธ์เป็นตัวเลข อย่าคิดว่าทุกการคุยคือจะต้องปิดยอด เพราะว่าบางคนแค่คุยดีๆ เก็บใจเขาไว้ อีก10 ปีข้างหน้าเขาอาจจะกลับมาเปิดประตูเงินล้านให้คุณแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยก็ได้จำไว้นะคะว่าเงินอาจจะหมดได้ แต่คนดีๆ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บไว้ได้ เขาจะหาเงินกลับมาให้คุณอีกเป็น10 เท่า จงอย่าขายมิตรภาพเพื่อแลกกับกำไรระยะสั้น เพราะคุณจะไม่มีวันรู้ว่า ใครคือประตูแห่งโอกาสที่คุณมองข้ามไป คนที่คิดเป็นไม่ได้แค่สร้างระบบ แต่เขาสร้างคน เพราะเขารู้ว่าในวันที่ระบบล่ม คนที่เขาลงทุนไว้จะเป็นคนที่คอยช่วยให้ทุกอย่างกลับมาได้อีกครั้งนั่นเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามนะคะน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 ะ